ช่วงนี้ต้องเขียนคำอธิษฐานเลยอ่ะ เวลาถวายพระป่า ในคำอุปโลกเลยอ่ะ ไม่มีรู้จักพลิกแพลงเลยหนังสือว่ายังไงก็ตามหนังสือ บางทีหนังสือก็เขียนผิด หนังสือเขียนผิดก็มีมีคนมาถาม ทำไมหนังสือเขียนว่าอย่างนี้ คือคนไปเชื่อ พอหนังสือเขียนแล้วก็เชื่อว่าต้องเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในกาลามสูตรอย่าเพิ่งเชื่อแม้เข้าได้กับตำรา เพราะตำรา มาจากไหน ตำรามาจากไหน มาจากความเห็นของคนเขียนนะ มาจากความรู้ของคนเขียน เหตุนั้น ถ้าความรู้ความเห็นของคนเขียนไม่ตรง หรือตรงไม่หมด เราไปเชื่อ มันก็มีข้อผิดพลาดไหม นี่ฉันใดฉันนั้นคำพูดในโลกเหมือนกัน ดูเอาเรื่องการเมือง ให้เห็นชัดๆสองฝ่ายสาดโคลนใส่กัน ไม่มีเรื่องจะต่อสู้กันแล้ว ในการต่อสู้กัน คนที่ดีหมายถึง คนอื่นเร็วกว่า นี่คือตรรกะ คำว่าคนดีหมายถึงคนอื่นเร็วกว่า ยกตัวอย่างคนนี้ ดีฆ่าคนอยู่ห้าคน ไอ้คนนั้นเลวเพราะฆ่าคนอยู่ร้อยคน อันนี้เป็นตรรกะไหม ไอ้คนดีหมายถึงฆ่าคนห้าคน ไอ้คนเลวหมายถึงฆ่าคนห้าร้อยคน เพราะฉะนั้นคนดีอยู่ที่ตรงไหนอ่ะ อยู่ที่เหยียบย่ำคนอื่นให้เลว ตัวเองจะได้ดี อันนี้เป็นตรรกะไหม เป็นเหตุผลไหม เพราะฉะนั้นฟังคำพูด พระเจ้าก็บอกไว้อีก อย่าเพิ่งเชื่อ แม้เข้าได้กับความเห็นของเรา ท่านบอกไว้ เพราะความเห็นเราอาจจะผิด อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเล่าขานสืบต่อกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะทำตามกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะผู้พูดน่าเชื่อถือ คนที่น่าเชื่อถือ อาจจะไม่ใช่คนดี อาจจะไม่ใช่คนที่ถูกต้องก็ได้จริงไหมอ่ะ เพราะคนที่น่าเชื่อถือในสังคมโดยเฉพาะสังคมไทย คือคนที่สร้างภาพ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ แต่ไปดูจริงๆแล้วเป็นอย่างที่ตัวเองพูดไหม เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดู อย่าเพิ่งเชื่อเพราะผู้พูดน่าเชื่อถือ ไม่งั้นสังคมเราจะเป็นสังคมแห่งโมหะ เป็นสังคมแห่งการโฆษณาชวนเชื่อ ไม่ใช่สังคมของอริยะ ไม่ใช่สังคมของชาวพุทธ เพราะชาวพุทธอริยะจะไม่มีอย่างนี้ เพราะจิตท่านต้องซื่อตรงก่อน เมื่อจิตซื่อตรง คำพูดก็ซื่อตรง การกระทำก็ซื่อตรง เมื่อจิตไม่ซื่อตรง คำพูดก็บิดเบียน เป็นวาทกรรม อันนี้ใช้ภาษานักการเมืองมาพูดหน่อย สมัยเราเกิดตอนเด็กๆไม่เคยได้ยินคำว่าวาทกรรม จริงๆคำว่าวาทกรรมก็ไม่มีความหมายอะไร กรรมคือการกระทำ วาทะคือคำพูด กระทำด้วยคำพูด คำว่าวาทกรรมไม่มีความหมายอะไร เป็นกลางๆ ไม่ดีดีกับไม่มีไม่ดี แต่เรามาใช้คำว่าวาทกรรม มันจะไปออกอีกแง่มุมหนึ่ง แต่ถ้าดูตามอรรถพยัญชนะคำว่าวาทะคือคำพูด ทวิวาทะก็คือการทะเลาะกันด้วยคำพูด กรรมคือการกระทำ เพราะนั้นวาทกรรมจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องขึ้นกับจิตนั้น มีสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิ ให้เข้าใจ เพราะฉะนั้นพระเจ้าสอนในหลักการามสูตรเป็นหลักที่ควรจะต้องศึกษา เป็นหลักที่ชาวพุทธควรจะใส่ใจ เป็นหลักที่สอนให้เจริญทั้งตัวสติสมาธิปัญญาอยู่ในนั้น เป็นหลักที่กลั่นกรองความรู้ที่ถูกต้องเข้าสู่ใจ ท่านจึงบอกอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเล่าขานสืบต่อกันมา อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะทำตามกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะวิตกตามอาการที่เห็น เห็นอาการอย่างนี้ก็คิดว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ ไม่แน่หรอกนะ บางคนพูดเหมือนในสมัยพุทธกาล พระอรหันต์รูปหนึ่งเรียกพระด้วยกันไอ้ถอยไอ้ถอย เขาก็ไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระองค์นี้ พูดจาไม่ถูกต้อง จิตปรารถนาลามก พุทธเจ้าท่านรู้ ท่านเป็นสัพพัญญูท่านมีทศพลญาณ ท่านยังรู้แม้แต่จิตของสาวก ของเหล่าสัตว์ท่านรู้ได้หมด แต่ท่านก็เรียกมาถาม ถ้าเธอพูดเช่นนั้นจริงไหมจริงพระเจ้าค่ะท่านก็ยอมรับว่าท่านพูดจริง ท่านบอกไม่เป็นโทษ เพราะนี่ลูกเราตถาคตจิตท่านบริสุทธิ์ คำว่าไอ้ถ่อยเป็นกิริยาคำพูดโดยสมมุติเฉยๆแต่ท่านไม่มีเจตนา ที่จะทำร้ายหรือที่จะเบียดเบียน จิตท่านพ้นจากอาสวะทั้งปวงแล้ว เนื่องจากในสมัยก่อนห้าร้อยชาติท่านเป็นหัวหน้าควบคุมงาน เป็นผู้นำ บริษัทบริวารเยอะมันพูดมันก็เลยติดมา อันนี้ก็เหมือนกันจะไปดูตามอาการดูตามคำพูดว่าท่านจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่แน่ นี่เป็นตัวอย่าง แม้แต่พระสารีบุตรเห็นคลองกระโดดข้ามเลยอ่ะเขาจึงบอกอัครสาวกเบื้องขวา แม่ทัพแห่งธรรม ทำไมมีกิริยาไม่เรียบร้อย กระโดดข้ามคลองเหมือนลิง นี่ ไม่มีสติ พระพุทธเจ้าก็เรียกประชุมสงฆ์เมื่อมีอธิกรณ์เกิดขึ้น ท่านก็บอกสารีบุตรนั้นจิตไม่มีอะไร ท่านเคยเกิดเป็นวานรห้าร้อยชาติ นิสัยบางอย่างวาสนาบางอย่างละไม่ได้ ท่านจึงบอกพระปัจเจกพุทธเจ้ากับพระอรหันตสาวก นิสัยบางอย่างละไม่ได้ ยกเว้นเราตถาคตผู้เดียว ละนิสัยวาสนาได้หมด พระอรหันต์และพระปัจเจกท่านสามารถละกิเลสได้หมดแต่ไม่สามารถจะละนิสัยวาสนาทั้งหมดได้ อันนี้มันอยู่กับมหาสติมหาปัญญา อยู่ที่การบารมีที่ท่านสั่งสมมา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นการเห็นการวิตกตามอาการที่เห็น ก็ไม่แน่ว่าจะถูก ท่านจึงบอกอย่าเพิ่งเชื่อ แม้แต่วิตกตามอาการอย่าเพิ่งเชื่อเพราะคิดเป็นตรรกะ เหมือนตรรกะเหมือนชีเนี่ยเราก็ยกให้ฟัง เขามีเหตุผลของเขานะ อาจารย์ไม่ดี ไม่ดีเพราะอะไร เราก็ถามเพราะพระชีท่านจะปิด ว่าอาจารย์ไม่ดี สตพ เป็นข้อสรุปเป็นเหตุผลว่าอาจารย์ไม่ดี ตรรกะแบบนี้มันก็ผิดอย่าเพิ่งเชื่อ ใช่ไหมอ่ะ อันนี้คืออะไร คำพูดประโยคนี้คืออะไรคือจิตที่เป็นอกุศล เป็นจิตที่ไม่เห็นคุณ ไม่มีสติปัญญา เพราะมาอยู่กับเราอ่ะเราจะเลวยังไงเราจะเป็นมหาโจรยังไงก็ตามอย่างน้อยๆเรายังให้ที่อยู่ให้อาหารให้เครื่องนุ่งห่มให้ทุกอย่าง ยังให้พึ่งพิงอยู่ คนถ้ามีสติปัญญาน้อยหนึ่งนิดหนึ่งนะ แม้แต่หมานะมันยังไม่กัดเจ้าของเลยอะ ถ้าหมาที่มันไม่ดีมันมีอยู่ ก็ต้องไล่มันไป นี่มนุษย์ ความกตัญญูความรู้ถึงคุณ ที่เขามีอุปการะแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่ง ยังไม่มี แล้วมันจะภาวนาเจริญก้าวหน้าได้อย่างไร เหตุแห่งการไม่บรรลุธรรม เพราะขาดคุณธรรมนั่นเอง ไม่มีความกตัญญู ไม่มีความรู้คุณ พระสารีบุตร เมื่อราธพราหมณ์ต้องการจะบวชแก่แล้วไม่มีใครบวชให้ ก็เก็บกวาดลานวัดเฉยๆพระพุทธเจ้าเห็นจึงถามว่าเธออยากบวชเหรอพระเจ้าค่ะ แต่ไม่มีใครยอมบวชให้เพราะคนแก่หนึ่งเป็นภาระ สองคนแก่นี่ดื้อด้าน ดื้อด้านเพราะอะไร เพราะเอาความเห็นตัวเอง เขาจึงไม่บวช เขาจึงไม่อยากให้อยู่ในสมาคม เพราะรู้มากเรียนมากความรู้ที่เรียนมาก เป็นความสำคัญเป็นทิฏฐิมานะเขาจึงไม่อยากบวช ทีนี้พระพุทธเจ้าจึงเรียกประชุมสงฆ์ อันนี้ท่านรู้นะ เข้าในข่ายญาณของพระพุทธเจ้า ใคร เห็นถึงอุปการะของราธพราหมณ์ เนี่ยใครเห็นถึงอุปการะ ในที่ประชุมสงฆ์ทั้งหมดไม่มีใครระลึกได้มีพระสารีบุตรอยู่รูปเดียว เขาเคยใส่บาตรหนึ่งทัพพีพระเจ้าค่ะ อย่างนั้นสารีบุตรเธอจงเป็นอุปัชฌาย์ของราธพราหมณ์เถิด เมื่อท่านบวชไปแล้วท่านก็ตามอุปัชฌาย์ไปคือพระสารีบุตรเมื่อกลับมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ถามพระสารีบุตรสัทธิวิหาริกของเธอนั้นเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายไหม ปฏิบัติตามคำสอนอยู่ไหม พระสารีบุตรตอบว่า ราธภิกษุนั้น บอกให้ทำอะไรทุกอย่างทำทุกอย่างไม่มีคัดค้านไม่มีเสียง ไม่มีเอะไม่มีแอบสักอย่างนี่ท่านบอก บอกอะไรก็ทำแล้วก็รู้จักทำด้วย รู้จักว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำมีปฏิภาณไหวพริบ รู้จักทำรู้จักสิ่งไม่ทำ ไม่ให้เป็นที่เดือดเนื้อร้อนใจของข้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะ นี่พระสารีบุตร พระพุทธเจ้าจึงอนุโมทนาสาธุการ ชอบแล้วชอบแล้วราธะ เธอทำสิ่งที่ชอบแล้ว เมื่อท่านสำเร็จพระพุทธเจ้าจึงตั้งไว้ผู้ทรงเอตทัคคะผู้มีปฏิภาณไหวพริบ ท่านบวชตอนแก่ท่านก็รู้ว่าท่านแก่ท่านก็รู้ว่าความแก่ไอ้ความรู้ทั้งหมด มันจะยึด ท่านรู้หมดท่านก็ระมัดระวังใช้สติปัญญา ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่ ในสมัยพุทธกาลก็มี เป็นตัวอย่างให้เห็น เพราะฉะนั้นจะพูดจะทำอะไรต้องใช้สติ ให้มากพินิจพิจารณาเหตุผล สิ่งควรทำไม่ควรทำดูอริยสาวกในอดีตเป็นตัวอย่าง นี่ท่านจึงบอกไม่ให้เชื่อ เพราะวิตกตามอาการ ไม่เชื่อเพราะเป็นตรรกะ ตรรกะแบบที่ว่าเมื่อกี้นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่เชื่อเพราะคาดคะเนคิดเองเออเอง คิดเองเออเอง ไม่เชื่อเพราะผู้พูดน่าเชื่อถือ ไม่เชื่อเพราะผู้พูดเป็นครูของเรา ใช่ไหม ไม่เชื่อเพราะเข้าได้กับความเห็นของเรา เพราะความเห็นเราอาจจะผิด ฉะนั้นให้เชื่ออย่างไรก็ให้พิจารณาดูสิ สิ่งนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ใช้สติปัญญาพิจารณา เมื่อมันถูกต้องมันเป็นกุศลให้เจริญให้ทำมันไม่ถูกต้องมันเป็นอกุศลให้ละอย่าทำเมื่อทำแล้วก็ดูผลอีก ผลมันถูกต้องไหมถ้าถูกต้องเป็นประโยชน์ก็เชื่อถ้าไม่ถูกต้องไม่เป็นประโยชน์จริงก็ไม่เชื่อ นี่ท่านให้หลักวินิจฉัย ท่านเอาความถูกต้องเหตุผล ประโยชน์คือกุศลนั่นเองเป็นหลัก นั่นคือเอาสติปัญญาเหนืออารมณ์นั่นเอง ไม่ตามอารมณ์ ใช้สติปัญญาเหนือขึ้นไป อาศัยสติปัญญาวิจัยเหตุผล ทำตามเหตุตามผลนั่นเอง ทีนี้ก็มีปัญหาว่าทำไมต้องทำตามเหตุผล ทำตามสิ่งที่เป็นเจริญเพราะโลกนี้เป็นโลกเหตุปัจจัย เราต้องอาศัยอยู่ ก็ต้องทำเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง ถ้าทำเหตุปัจจัยที่ไม่ถูกต้องเรียกว่าบาปกรรม ก็ถูกผลแห่งกรรมนั้นตัดรอน ถ้าทำเหตุปัจจัยที่ถูกต้องเรียกว่ากุศลกรรม ก็อาศัยกุศลกรรมนั้นส่งเสริม ชีวิตนี้ให้ดำเนินด้วยความราบเรียบ นี่มันจึงต้องทำในโลกแห่งเหตุปัจจัยทั้งหมดไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราเพียงอาศัยอยู่ เหตุนั้นแม้แต่ร่างกายของเราโดยสมมติก็ไม่ใช่ของเราก็เรียกธาตุทั้งสี่ คือขันธ์ห้าเป็นของของโลก เหมือนเราทำเมื่อวาน ก็อาศัยขันธ์ห้าอาศัยของโลกทำคืนโลกนั่นเอง ทำทุกอย่างเมื่อวานนี้ทำคืนโลกนะ เอาของโลกมาก็ใช้ของโลกให้เป็นประโยชน์ เมื่อทิ้งมันไปแล้วก็ไม่ได้เสียดายอย่างน้อยก็ได้ทำประโยชน์ ประโยชน์ตรงนั้นล่ะมันจะก่อเกิดหนุนเนื่องเราต่อเขาเรียกว่ากรรม ที่เป็นกุศลนั่นเอง นี่ที่เราทำทำเพื่อประโยชน์ ของของโลกไม่ใช่ของเรา เอาของโลกนั่นแหละทำเพื่อโลกเขาเรียกว่ากตัญญูกตเวทิตาคืนสู่โลกนั่นเอง คืนทั้งความรู้ที่เราเรียนในโลกคืนทั้งรูปธรรม ที่เราเอามาจากในโลก คืนไปสู่เขาหมด ทำประโยชน์นั่นเอง เหมือนครอบครัวหนึ่งเมื่อมีลูกน้องมีลูกจ้างมีอะไรเข้ามา ถ้าลูกจ้างมาจี้มาปล้นมาทำลายนายจ้าง มันถูกต้องไหม นี่ยกตัวอย่างเราก็เหมือนกันเราเหมือนลูกจ้างคนหนึ่งอยู่ในโลกอ่ะ ยืมของเขามาใช้เขาให้ใช้แล้วก็มาทำลาย ไม่มาทำประโยชน์มันถูกต้องไหม นี่ให้พิจารณา นั่นทำทุกอย่างไม่ใช่ของเรา ทำเพื่อเสียสละ ทำเพื่ออาศัย เมื่อชีวิตยังอยู่ก็ทำเมื่อชีวิตดับก็ไม่ต้องทำ ทำตามเหตุปัจจัยตามกำลังสติ กำลังปัญญากำลังกาย ทำเพื่อเสียสละทำไม่ใช่ทำเพื่อเรา ทำเพื่อประโยชน์ ทำเพื่อสติปัญญานั่นเอง สติปัญญามันเห็นคุณ เห็นโทษเห็นสิ่งที่ควรทำสิ่งไม่ควรทำก็ทำให้สติปัญญานั่นเองสติปัญญาก็ไม่ใช่ของเรา ความรู้ความเห็นทั้งหมดไม่ใช่ของเรา เป็นของประจำโลกหมด อาศัยมันทำประโยชน์แค่นั้น ให้เข้าใจ ให้ถูกต้อง แล้วเราเข้าใจถูกต้องทำไป ก็ได้ประโยชน์ต่อโลก ประโยชน์ตนก็ได้ตัวเสียสละ ได้ตัวสติปัญญา ได้ความไม่เอา คืออุปทานนั่นเอง ถ้าเอาอุปทานผลก็คือตัวทุกข์นั่นเอง ทำทุกอย่าง เพื่อทิ้งเพื่อละเพื่อวางไม่ใช่เพื่อเอา เนี่ยพูดโดยสมมติ อันนี้ให้เข้าใจ ให้พินิจพิจารณาให้มาก เมื่อว่างก็ให้รู้จัก ทำความสงบ หัดศึกษาความสงบ สงบจากโลภโกรธหลง ถ้ามีโลภโกรธหลงเกิดขึ้นก็ถือว่าไม่สงบก็ศึกษา มันไม่สงบเพราะอะไรสงบเพราะอะไร ให้ศึกษาหาความจริง หัวจดเท้าทั้งหมด มันมีอะไรเป็นของเรา วิจัยมันเรื่อยๆพินิจพิจารณามันเรื่อยๆ สิ่งที่ได้คืออริยทรัพย์ สิ่งที่เสียออกไปคือทรัพย์ภายนอก แม้แต่มนุษย์สมบัติก็เสียสละออกไป เพื่ออริยทรัพย์นั่นเอง นี่ให้เข้าใจให้ถูกต้อง ถ้าเข้าใจถูกต้อง เราก็จะดำเนินชีวิต มีแนวทางมีวิธีการ ไม่เคว้งคว้าง มีแต่ความอบอุ่นไม่ว้าเหวเพราะทางนี้พระอริยเจ้าเดินมาก่อน เดินไปถึงพระนิพพานหมด พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายก็เดินมาก่อน เรา มีทั้งผู้ที่เดินหน้า มีทั้งผู้ที่เดินด้วยมีทั้งผู้ที่จะเดินหลังเพราะนั้นถนนสายนี้ เป็นถนนที่ไม่ ว้าเหว เป็นถนนที่มีแต่ความอบอุ่น แห่งการให้การเสียสละ อ้าวพอแล้วพูดให้ฟังแค่นี้ อันนี้พูดโดยสมมุตินะ แต่ถ้าพูดด้วยตัวเองไม่มีบุคคลใดตัวใครตัวมัน เป็นถนนที่ไม่มีใครสักคน แม้แต่ตัวเราก็ไม่มี ไม่ต้องไปผูกเหล็กอีกวันนี้ไปผูกเหล็กไปปรับดินนะ ใครจะทำก็ทำซะให้กอบโกยเอาซะ มันอยู่ในเขตบุญพิเศษนะ สามปีอ่ะพระบอกไว้ ให้ตั้งจิตทำถวายเป็นพุทธบูชาถวายพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐม จนถึง พระพุทธเจ้าสมณโคดมบรมครูของเรา นำจิตถวาย ตั้งจิตทำถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์เพราะที่ตรงนั้นเป็นที่ของพระปัจเจก ขออานิสงส์ อานุภาพ แห่งบุญกุศล แห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายและพระปัจเจกทั้งได้ทั้งหลาย ขอให้อกุศลกรรมทั้งหมดที่เป็นกรรมเก่าที่ได้ทำมาด้วยความรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ให้มันสลายตัวขอให้เป็นเหตุปัจจัยถึงซึ่งพระนิพพาน นะให้อธิษฐานอย่างนั้น